ตอนนี้ทิปก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องจะมาบาฮามาสจะต้องทำยังไงบ้างคะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะคะก็คือว่าเราจะต้องดูก่อนว่าเราถือพาสปอร์ตอะไรนะคะ คือประเภทแรกก็คือพาสปอร์ตที่เป็นพาสปอร์ตไทยนะคะ แบบนี้ กับอย่างที่สองก็คือพาสปอร์ตที่เป็นแบบ ยู เอส Citizen นะคะ ทิปขอเน้นเฉพาะ ยู เอส Citizen ละกันเพราะว่าอย่างประเทศอื่นทิปอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะคะเอาละค่ะแบบแรกเลยก็คือแบบพาสปอร์ตไทยแลนด์นะคะพาสปอร์ตประเทศไทยนะคะจะเข้ามาบาฮามาสได้สิ่งที่จะต้องมีเนี่ยก็คือจะจำเป็นจะต้องมีวีซ่านะคะไม่งั้นไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศนี้ได้นะคะการขอวีซ่าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็คือต้องขอโดยการที่ส่งเอกสารแล้วก็เล่มพาสปอร์ตตัวจริงไปที่สถานกงสุล ตามที่เขามี list ไว้นะคะซึ่งที่ทิปเช็คแล้วเนี่ยในประเทศไทยไม่มีสถานกงสุลบาฮามาสนะคะอาจจะต้องส่งไปประเทศอื่นที่ใกล้เคียงแต่ว่า ล่าสุดในทริปนี้นะคะที่ทิปได้เช็คมาก็คือเขามีการทำ วีซ่าออนไลน์แล้วหรือเรียกว่า e-visa นะคะโดยทุกคนเนี่ยสามารถยื่นออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็ ค่ายื่นเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบดอลลาร์นะคะแล้วก็เราจะจำเป็นจะต้องอัปโหลดเอกสารทั้งหมดตามที่เขาระบุไว้เข้าไปในหน้า ออนไลน์นะคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเป็น e-visa ให้เราเราก็สามารถเดินทางเข้ามาที่บาฮามาสได้เลยนะคะอย่างที่สองนะคะก็คือใครที่มี ยู เอส Passport นะคะสามารถเดินทางเข้ามาที่บาฮามาสได้เลยโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น ยู เอส Citizen นะคะอาจจะเป็นแค่ Green Card Holder นะคะอย่างเช่นทิปนะคะมี Green Card Holder ประเภทใดก็ตามนะคะสามารถเดินทางเข้าสู่บาฮามาสได้เลยโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะอันนี้ก็เป็น benefit อย่างหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินไปขอวีซ่านะคะ แล้วก็ ด้วยข้อมูลของวันนี้นะคะก็คือข้อมูลของวันที่สามสิบ June สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะอยู่ในสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะไม่ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนหรือเอ่อไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะจำเป็นจะต้องขอ Health Tourism Visa นะคะ ซึ่งวีซ่านี้ เอ่อเราจำเป็นต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของ Travel Bahamas นะคะกรอกข้อมูลต่างๆนะคะโดยเขาจะแยกออกมาเป็นสองประเภทก็คือสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราก็แค่อัปโหลดเอกสาร proof การฉีดวัคซีนที่ครบสองโดสนะคะแล้วก็โดสที่สองเนี่ยจะต้องฉีดผ่านพ้นไปแล้วอย่างน้อยสิบสี่วันก่อนวันเดินทางนะคะก็คืออัปโหลดเอกสารตัวนี้เข้าไปในระบบนะคะหรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็จำเป็นจะต้องเอ่ สแกนผลตรวจโควิดนะคะว่าเป็น negative นะคะถึงจะสามารถเดินทางมาที่บาฮามาสได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไอตัว Travel Visa ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะบังคับให้เรา มีผลตรวจหรือว่ามีผลฉีดวัคซีนมาก่อนล่วงหน้าแล้วเนี่ยเขายังบังคับเราให้ทำประกันที่ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะให้ทำประกันการเดินทางเผื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยติดโควิดด้วยซึ่งค่าประกันของแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะคะในประกันเนี่ยก็จะระบุไว้เลยว่าถ้าเราติดโควิดเนี่ยจะ ได้รับการคุ้มครองเท่าไหร่ต้องค่าช่วยเหลือค่าอะไรเท่าไหร่นะคะเขาก็จะมีครอบคลุมไว้แล้วเผื่อว่านักเดินทางคนไหนที่ติดโควิดแล้วจำเป็นจะต้องอยู่รักษาตัวต่อนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ครอบคลุมใช้ได้นะคะทีนี้ทิปจะพูดถึงสถานการณ์โควิด แล้วก็บรรยากาศทั่วๆไปภายในรีสอร์ทของ Atlantis นะคะเท่าที่ทิปสังเกตดูเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอยู่ outdoor เนี่ยเขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะคะเพราะว่า นักท่องเที่ยวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้อันนี้อนุมานไปเองนะว่าได้รับหนึ่งได้รับฉีดวัคซีนแล้วสองเป็นพื้นที่ outdoor คนกระจายกันไม่ได้อยู่ในที่ indoor เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่กลัวการติดโควิดนะคะท่องเที่ยวและแขกทุกคนจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะตามกฎของโรงแรมก็คือเมื่อเข้าสู่ในบริเวณอาคารนะคะที่เป็นตึกหรือที่เป็นโรงแรมนะคะหรือเมื่อใช้บริการใดๆก็ตามที่จะต้องติดต่อสัมผัสกับพนักงานอย่างเช่น ที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะเขาก็จะมีเป็นบูธขายอาหารขายเครื่องดื่มหรือขาย sunscreen ขายครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราจะไปขอรับบริการกับเขาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่มาสก์ด้วยทุกครั้งแม้ว่าสถานที่ที่เรายืนอยู่มันเป็น outdoor ก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรายังยังจำเป็นจะต้องใส่มาสก์ทุกครั้งที่ติดต่อกับพนักงานของเอ่อโรงแรมนะคะซึ่งตัวพนักงานของโรงแรมเองทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่มาสก์ทุกคนค่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าทางโรงแรมเขาก็มีการมาตรการการรักษาที่เข้มข้นพอสมควรค่ะ ค่ะทุกคนจะให้ทายว่า น้ำดื่มที่รีสอร์ทที่แอตแลนติสไซส์ขนาดนี้นะคะ ไซส์หนึ่งลิตรนะราคาเท่าไหร่ติ๊กตอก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 หมดเวลาเฉลยค่ะก็คือน้ำดื่มขวดนี้นะคะราคา สิบเอ็ด ดอลลาร์ plus tax plus service charge อยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์ด้วยกัน โอ้แม่เจ้าน้ำดื่มหนึ่งขวด สิบห้า ดอลลาร์คือ ตายไปเลยค่ะ คือราคาเนี่ยพอๆกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ ก็เลยทิปก็เลยหา solution ค่ะ search ใน Google นะคะ เจอคำว่า Village Grocery Market หรืออะไรประมาณนี้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ใครที่มาบาฮามาสนะคะ แล้วก็พักที่แอตแลนติสถ้าเกิดว่าระยะทางไม่ไกลเกินไปนะคะ อย่างครั้งนี้ทิปพักที่ The Coral นะคะ ระยะเวลาจากการที่เดินจากตรงจุดที่โรงแรมเนี่ยไปถึงร้านค้าอันนี้นะคะ มันอยู่นอกแอตแลนติสนะ ต้องเดินออกไปนิดนึงประมาณ สามถึงสี่ นาที เอ่อเดี๋ยวปักบุตรเอ่อปักแผนที่ไว้ให้เรียบร้อยเลย คือถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ที่พอจะเดินไปได้ แนะนำเลยว่าให้เดินไปซื้อน้ำดื่มที่นั่นนะคะไก่กานะคะหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ ไม่ใช่หนึ่งลิตร อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร อันนี้แค่หนึ่งลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนี้ได้มาในราคา สี่เหรียญสี่สิบ คือทั้งทั้งหมดอันเนี้ย สี่ สี่ สี่สิบหก ก็คือ สี่ ขวดเนี่ย เท่ากับราคาหนึ่งกระปุก เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะว่าใครที่มาแอตแลนติสให้เดินไปซื้อน้ำเถอะค่ะ ไปกันหลายๆคนก็ได้ค่ะ ไปซื้อทีเดียววันแรกเลยของทริป แบกกลับห้องมาแล้วก็เก็บไว้ในห้องมีตู้เย็นก็แช่ไว้นะคะ เพราะว่าราคามัน มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะจ่าย มันแพงเกินไปกับน้ำเปล่าขวดละสิบห้า หรือถ้าเกิดใครไม่มาจริงๆจะกินน้ำ tapping ก็คือน้ำที่เขามีให้ คือไม่ใช่ tapping แบบว่ากินตามก๊อกนะ เขาจะมีจุดน้ำดื่มที่เราสามารถเอาขวดอะไป กรอกน้ำฟรีได้ แต่ ในความรู้สึกลึกๆก็ไม่แน่ใจว่ามันสะอาดหรือเปล่าไง ก็เลยรู้สึกว่าอยากกินน้ำขวดที่เป็นได้รับรองมาตรฐานมากกว่า เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มาที่นี่ทำไมหน้ามันจังเลยอะ